กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เสนอ ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พระบิดาแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อโลกร้อนขึ้น มีหวังน้ำแข็งจะละลายลงทะเล และรวมทั้งน้ำในทะเลนั้นจะพองขึ้น สิ่งที่ทำให้คาร์บอนในอากาศเพิ่มมากขึ้นนั้น มาจากการเผาเชื้อเพลิง ซึ่งอยู่ในดินและจากการเผาไหม้ พระราชดำรัสที่แสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีความห่วงใยในสถานการณ์และปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมทั้งที่เกิดในประเทศไทยและกับโลก ตลอดจนปัญหาภาวะมลพิษที่รุนแรงจนถึงขั้นที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทรงเตือนให้ประสบกนิกรร่วมมือกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังด้วยความสุขุมรอบคอบ หากเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของโลกด้วย ซึ่งการลดภาวะโลกร้อนตามแนวพระราชดำรินั้นต้องมีการบูรณาการและบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล และด้วยพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบให้วันที่ สี่ ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะที่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานด้านการส่งเสริมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การเสริมสร้างจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันดูแลอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชน เพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องกันมาโดยตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม